ปิดไมค์เลย เอาของเขาตอรักมา
อ้าว เห็นหน้าจอที่ครูแชร์ไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
โอเคครับผม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เด็กชายอาชวินอย่าเขียน
สวัสดี
หน้าจอนะลูกนะ
ครับ
โอเคครับผม
เห็นวู้ทะเลสวย
วันนี้
ว้าว
นะครับ ครูอ๋องจะมาสอนเกี่ยวกับ
สวย
วาดภาพนะครับเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของตนเอง
เกี่ยวกับครอบครัวชอบมาก
นี่คือโจทย์ครับนักเรียนเปิดสมุดวาดภาพเลยครับ
นะครับ
และเขียนตรงข้างบนว่าครอบครัวของฉัน
คออบครอบ
เขียนเลยลูก
ขอฉัน เลยเร็วๆอะไรอ่ะ
คออัวครัว เราอัวครัว
ล็อกโจทย์เลยครับลูกครอบครัวของฉัน
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเนาะ
ครับ
สวัสดีคุณ
เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จหมดทุกอย่างเอ้ยเสร็จหมดทุกคนยังลูก ขออภัยครับขออภัยครับ
ยังค่ะ
ยังนะยังนะ
ยังค่ะคุณครูมาค่ะอาจารย์
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
ครอบครัวของฉัน
แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ครอบครัวของฉันนะครับ ต่อไปเตรียมวาดรูป
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
โอเคครับผม
เสร็จแล้วค่ะ รูปเอาครูอ๋อง เสร็จแล้ว
วาดรูป คุณปู่
คุณลูกกับ
คุณปู่ก่อนเลยครับผม
ครูค่ะให้วาดรูปอะไรต่อล่ะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะลูกนะ ใครขีดเขียนหน้าจอเนี่ยลูกลบให้ครูหน่อยครับ
เอ้ยยังไม่เขียน หนูยังไม่ได้วาดเลย จะนุท่ามควร
บุคคลที่สองนะครับคือคุณย่า
คุณปู่ได้เลย
ใครที่ขีดเขียนหน้าจอเนี่ยครับลูกลบให้ครูหน่อยนะครับ
หนูรูปไม่เป็นค่ะหนูก็เขียนไม่เป็นด้วยค่ะ เสร็จแล้วครับ
ไหนใครเสร็จแล้วบ้างเอ่ยโชว์ให้ครูอ๋องดูหน่อย
เสร็จแล้วครับ
โชว์ให้ครูดูหน่อยลูก เด็กชายสุเมธลบอันนี้ให้ครูหน่อยนะลูกนะตรงที่หนูขีดเขียนนะลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะลูกนะวันนี้ครูนะครับ ให้เขียนเกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะลูกนะ คนแรกก็คือคุณปู่นะลูกคนที่สองคือคุณย่านะครับ
แม่ นั่นนี้ ยายไหมคะ อันนี้
แป๊บนึงนะลูกนะ
ค่ะ
เสร็จยังลูก
เสร็จค่ะ
เสร็จแล้วนะต่อไปคุณพ่อ
แล้วค่ะ
ไม่ต้องวาดเหมือนในที่ครูแชร์นะลูกนะ ตามจินตนาการเราได้เลยนะลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะลูก สำหรับบุคคลนะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะลูกนะ วันนี้ครูอ๋องนะครับ ให้วาดรูปเกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะลูกนะ ลอกโจทย์ไปเลยนะลูก คนแรกคือคุณปู่นะครับ คนที่สองคือคุณย่านะครับ ตอนนี้มาคนที่สามนะครับ นั่นก็คือคุณพ่อนะครับ
ทำไปทำมา เมื่อวานไม่เมื่อวาน
เมื่อคืนนอนก็มันตกเยอะคืนไม่ตกคืนวานตกแบบนี้
ก็
แต่ฟ้าก็ยังอยู่เยอะอยู่
เมื่อวาน ลอยไปไหล สงสารไรจังหวัดโอ้โหน้ำเต็มท้องเลยกูเลยชอบลงสระแล้วโอ้โหแห้ง ด้วยมันแม่ด้วย
นี่ยังกินข้าวก็ต้ม
ตรงติดกับโอ้โหน้ำเต็มร้องเลย
ร้านใครดีกับเราเราก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเรื่องไหนไม่มีใครมาแวะ
เออวัดด้วย
เรื่องพุ่งไปก้าว
ย่างข้าวดีกับเราวะ
หรือว่าไอ้น้อย
มีอะไร
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
ไปกัน เราไปกันต่อเลยนะ
ไปกัน 7
ต่อมาเป็นคุณแม่นะครับ มีใครเสร็จแล้วบ้างเอ่ยลูก
ลูกเพิ่งมาเองครับ
อะไรนะลูกนะ
ลูกเพิ่งมาเองครับ
เพิ่งมานะครับ วันนี้นะครับครูอ๋องนะครับ ให้ วาดภาพนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน นักเรียนนะครับ ลอกโจทย์ไปเลยนะครับ ว่าครอบครัวของฉันนะลูกนะ เสร็จแล้วให้วาดคุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องวาดแบบเหมือนครูอ๋องนะลูกนะ ไหนมีใครเสร็จแล้วมั่งลูกโชว์ครูอ๋องนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับผม
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ว่าเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับลูก พร้อมยังพร้อมไปบุคคลต่อไปยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปบุคคลต่อไปเลยนะลูกนะ นั่นก็คือ ตัวฉัน ใครเป็นผู้หญิงวาดผู้หญิงนะลูกใครเป็นผู้ชายวาดผู้ชายนะครับ
เอาไว้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมเป็นผู้ชายผมดี
วาดให้หล่อๆเลยนะลูกนะ
ว่าให้เราหรอ
ตัวฉันเองนะครับ
ว้าว เป็นหนูหล่อจัง หันหน้าไปจุ๊บ หันหัวไปอีกด้านหนึ่งก่อน ครูครับ
ผม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป ใครมีพี่ชายมั่งลูกพี่ชายพี่สาวใครมีมั่งครับ
หนูค่ะ มีพี่ชาย
ใครมีพี่นะครับ
หนูค่ะ
วาดต่อเลย
อันดามีน้องชายค่ะหญิง
ใครมีพี่ผู้ชาย
หนูมีพี่สาวค่ะ
ใครมีพี่ผู้ชายนะครับวาดเป็นรูปผู้ชายนะลูกนะ
หนูมีพี่สาวค่ะ
ใครมีพี่สาวก็วาดเป็นรูปผู้หญิงนะลูก
ไม่มีพี่ ครูคะหนูไม่มีพี่ชายค่ะ
ไม่เป็นไรครับลูกไม่มีไม่ต้องวาดนะลูกนะ
วันผมยาว
ในเมื่อมีพี่ชายแล้วนะครับใครที่มีน้องชายน้องสาวนะครับวาดลงไปเลยลูก
ไม่มีครับ
ใครไม่มีไม่เป็นไรนะลูกนะ
ไม่รู้ว่าน้องไม่มี
แล้วค่ะ
เดี๋ยวครูอ๋องทบทวนให้อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับครูอ๋องนะครับให้วาดเกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะครับ
ครูขาภาพหายค่ะ
ต้องมี เห็นไหมลูก
ไม่เห็นค่ะภาพหายค่ะ
ภาพหายคนอื่นเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
อ๋อคนอื่น
เห็นค่ะ
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
เห็นค่ะ
เดี๋ยวฟังครูอ๋องก่อนนะ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวฟังครูอ๋องก่อนนะลูกนะ วันนี้นะครับ งานของเราก็คือนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปนะครับ เกี่ยวกับครอบครัว บุคคลแรกเลยก็คือคุณปู่นะครับ คุณย่า ต่อมาเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาที่ตัวเราเองนะครับ ใครที่มีพี่ชายพี่สาวนะครับ นักเรียนก็สามารถวาดลงไปได้เลยนะครับ หากใครไม่มีนะลูกนะ ไม่ต้องวาดก็ได้นะลูก ส่วนใครที่มีน้องชายน้องสาวก็วาดลงไปนะลูกนะ ไหนใครเสร็จแล้วบ้างลูก
ค่ะไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จ ค่อยๆทำนะลูกนะ ไม่ต้องรีบครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วค่ะ ครูต้องเขียนชื่อแบบพ่อแม่ได้ไหมคะ
เขียนด้วยครับลูก เขียนข้างล่างด้วยนะครับ ว่ารูปที่เราวาดเนี่ยคือใครนะลูกนะ
แต่หนูไม่เห็นคุณยาย
ขอเขียนบนหัวได้ไหมคะ
เขียนได้ครับผม เสร็จหมดทุกคนยังลูก
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนใครยังไม่เสร็จบ้างเอ่ย ใครยังไม่เสร็จบ้างลูก
ยังไม่เสร็จค่ะคุณครู
โอเค
ยังไม่เสร็จค่ะคุณครู
ค่ะ
ใส่แว่นไปเรียน
ครับ สิครับเธออะไรครับ
ครูของครูอธิบาย
พ่อจ๋ายังไม่เสร็จค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
ปอนต้องทำเป็นปอนซ่อนยัดซ่อนเป็นอย่าง
ครับ
ถามที่ก็
ระบายสีได้ไหมครับ
ระบายสีด้วยครับลูก ใครที่เสร็จแล้วระบายสีเลยนะลูกนะ
บอกว่าใครเสร็จแล้วระบายสีได้
ถูกต้องครับ
อ่า โอ้มือบิดเบี้ยวมาก
จบหรือยังคะครูอ๋อง
อะไรนะลูก
คะ จบหรือยังคะครูอ๋อง
เดี๋ยวเรารอถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะลูกนะ
ค่ะ นี่คือ ผลงาน